อีกอันนึงอันนี้อยากให้พี่นำเสนออันนี้ครับอันนี้ผมว่าราคาดีมากเลยนะครับคนที่อยู่ใกล้รีบเลยนะครับ เบบีชายชนเบบีชายชนป้ายแล้วด้วยนะครับ
ชายชนใช่ไหม <laughs> ค่ะ
ป้ายสีแล้วนะครับ
ใช่ใช่ป้ายสีแล้วด้วย
โชว์เลยนะครับ ราคาแค่700 บาทนะครับหายากมากนะครับ
ค่ะเริ่มต้นที่ 700แต่ถ้าเกิดว่าอีกสักอาทิตย์ไม่แน่เนาะ
ครับเดี๋ยว
ไม่แน่ราคาอาจขึ้น
ถ้าออกใบใหม่มาแล้วป้ายสวยกว่าเดิมนะครับอันนี้ก็ไม่น่าจะใช่ราคานี้แล้วนะครับ
ใช่ ใช่
คนที่อยู่ใกล้ก็รีบเลยนะครับผมก็อยากได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ยัง
<laughs> ผมก็อยากได้
เพิ่งกลางเดือนนะครับเพิ่งกลางเดือน
<laughs> เพิ่งกลางเดือนใช่ไหม
แต่ผมต้องมารอลุ้นว่าสิ้นเดือนจะยังราคาใกล้ๆนี้ไหมครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พวกเรานะครับจากช่อง
อีสานบ้านน้อยค่ะ
ครับสำหรับ EP นี้นะครับเราก็จะพาทุกท่านนะครับไปพบกับไม้กระแสแห่งปีนะครับคืออะไรครับ
นั่นก็คือ บอนสีค่ะ
ครับวันนี้เราก็จะพาไปเสาะหาบอนสีนะครับในพื้นที่อำเภอบ้านกรวดนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็ไปติดตามกันเลยครั
เชิญเลยค่ะ
บ ครับเราก็มาถึงแล้วนะครับที่บ้านสายตรี 4นะครับอำเภอบ้านกรวดของเรานะครับ ก็วันนี้ผมมาอยู่กับพี่ปูนะครับ
ปู
วันนี้นะครับเราก็จะขอสอบถามพี่ปูนะครับ เกี่ยวกับบอนสีนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับที่อยากจะนำเสนอแก่ท่านผู้ชมนะครับผม นะครับผม ตอนนี้จะมีอะไรเด่นๆบ้างครับพี่ที่พี่มีอยู่ครับ
เด่นก็จะเป็นสีบุรีรัมย์เนาะเป็น ของจังหวัดของเรา
อ๋อเป็นตับจังหวัดใช่ไหมครับ
สี ใช่ สีบุรีรัมย์ก็สีบุรีรัมย์ของเราก็จะมีตั้งแต่ไซส์ตั้งแม่แล้วก็ baby
ครับ
ใช่
ราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับเบบีเลย
baby ตั้งแต่400ค่ะ
นะครับ อ๋อ
400ขึ้นไปค่ะก็แล้วแต่การเจริญเติบโตของเขาอีก
ครับผมแล้วก็มีตัวไหนที่เป็นไม้แรบ้างครับไม้ที่แบบต้องสะสมทุกบ้านต้องมี
ถ้าสะสมใช่ไหม <laughs> จะเป็นพวกไก่เป็นไม้เก่าๆแล้วเนาะก็จะเป็นไอ้ ตัวนั้นหลวงราชเสน่หา
ครับผม
ค่ะหลวงราชเสน่หาแล้วก็จะมี เป็นดาบขุนแผนแล้วก็ ตับหนุมานเนาะพวกตับหนุมานก็จะมี
ครับผม
ตัวนั้นเข้าเฝ้าอ่ะตัวนั้นหนุมานเข้าเฝ้า
หนุมานเข้าเฝ้า
หนุมาน ออกศึก หนุมานหกออกศึกมันยังเล็กอยู่
ครับ
<laughs> มันยังเล็กอยู่
เป็นเบบีครับผม
แม่มันเป็นเบบีอยู่จ้ะแล้ว
ส่วนมากพี่เพาะเองหรือว่ารับมาครับผมตรงนี้
ก็แรกๆ จะแยก
อ๋อครับ
จะเหมือน
แยกแม่พันธุ์ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่จะเหมือนกับว่าเราเหมือนกับกอไหนที่มันเยอะเราก็แยกออกมาขาย
อ๋อไม้บ้านๆที่แรกก็เริ่มจากบ้านๆก่อนความชอบเนาะครับ
ใช่แบ่งออกมาขายใช่ใช่เพราะว่าเราก็มี ตัวนี้คือเรามีติดบ้านอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
เอาความชอบมาเป็นอาชีพนะครับผม
ใช่ตอนแรกก็ปลูกไว้แบบเพื่อความชอบนั่นแหละ
อันนี้
แล้วคราวนี้มันทำรายได้ให้เราเนาะมันทำรายได้ให้เราได้เราก็เลยมันก็แบ่งขาย
ครับ อันนี้อะไรครับหงเหินหรือหงสุวรรณ
ตัวนี้หงเหินค่ะ
ครับผม
หงเหิน
โอ้กอนี้สวยมากครับอันนี้อะไร
ตัวนั้นเพชรพันล้านค่ะ <laughs> ตัวนั้นเพชรพันล้านถ้ากัดสีจะชัดอยู่ที่บนร้านกาแฟสีจะชัดมาก
อ๋อ ครับ
สีมันจะออกสีแดงสดแต่ว่าพี่ชอบสีเขียว
อันนี้ก็ไม้สามัญเนาะ
ใช่อันนี้นางไหมใช่ <laughs> นางไหม
ทุกบ้านต้องมีนะครับนางไหม นะครับ
นางไหมอันนี้ต้องมีแล้วก็ฮกหลงตัวนี้ก็จะ
อันนี้บ้านๆเลยนะครับแต่ว่า
เป็นบ้านบ้านแต่ดังมาก
แต่สวยนะครับถ้ากัดสีมาอันนี้
ใช่ อันนี้จะเป็นสีเบญใช่จะเป็นสีเบญจรงค์
คล้ายๆกันนะครับ ครับอันนี้หลายคนสงสัยครับมันมีแตกต่างกันยังไงครับเป็นสีเบญจรงค์กับฮกหลง
ก็ พี่ก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่เนาะก็เหมือนกับว่าเราก็มีแต่ฮกหลงอะไรบ้านแต่ว่าเผอิญมันมีให้เรานี่หลายหลายชนิด
<laughs> ครับ
มันก็ฮกหลงมันจะเป็นกระดูกมันจะขาวนะคะ
ครับอันนี้เขียวนะครับใช่
ใช่กระดูกมันจะเขียว มันจะต่างกันนิดเดียวไม่เยอะ ก็มีอะไรอ่ะก็มีพวกฮองเฮาที่เขาก็สะสมกันเหมือนกัน
ครับ
ส่วนมากก็จะเป็นกวนอิมไหมคะพวกสหารเขาจะสะสมกันเหมือนกัน
ครับ ครับผม
เป็นไม้ที่มงคลนิดนึง
อ๋ออันนี้มีดอกแล้วเดี๋ยวจะได้ผสมแล้ว
ผสมเป็นไหมพี่ทำไม่เป็น
<laughs>
<laughs> พี่ทำไม่เป็นถนัดแยก อันนี้ก็สุรเสน ตัวนี้สุรเสนเขาจะมีหูใต้ใบ
อ๋อครับ
จะเป็นไม้เก่าเหมือนกันไม้อยู่ใน นี่เขาที่เขาสะสมกัน
ครับผม
หูใหญ่มากเลย
อีกอันนึงอันนี้อยากให้พี่นำเสนออันนี้ครับอันนี้ผมว่าราคาดีมากเลยนะครับคนที่อยู่ใกล้รีบเลยนะครับ เบบีชายชนเบบีชายชนป้ายแล้วด้วยนะครับ
ชายชนใช่ไหม <laughs> ค่ะ
ป้ายสีแล้วนะครับ
ใช่ใช่ป้ายสีแล้วด้วย
โชว์เลยนะครับ ราคาแค่700 บาทนะครับหายากมากนะครับ
ค่ะเริ่มต้นที่ 700แต่ถ้าเกิดว่าอีกสักอาทิตย์ไม่แน่เนาะ
ครับเดี๋ยว
ไม่แน่ราคาอาจขึ้น
ถ้าออกใบใหม่มาแล้วป้ายสวยกว่าเดิมนะครับอันนี้ก็ไม่น่าจะใช่ราคานี้แล้วนะครับ
ใช่ ใช่
คนที่อยู่ใกล้ก็รีบเลยนะครับผมก็อยากได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ยัง
<laughs> ผมก็อยากได้
เพิ่งกลางเดือนนะครับเพิ่งกลางเดือน
<laughs> เพิ่งกลางเดือนใช่ไหม
แต่ผมต้องมารอลุ้นว่าสิ้นเดือนจะยังราคาใกล้ๆนี้ไหมครับผม
ค่ะแล้วตัวนี้ก็มาแรงเหมือนกันมัคควานเนาะ
มัคควารังสรรค์ใช่ไหมครับ
ใช่มากมัคควานจะเป็นตัวนี้ค่ะใช่
ตรงนี้ คล้ายๆนางไหมแต่ว่าจะ
จะฮาร์ปกว่า
ครับผมจะด่างฮาร์ปนะครับเขาเรียกว่าด่างฮาร์ปด่างครึ่งนะครับ
ค่ะ ใช่ ใช่ แล้วก็จะเป็นอะไรนะไกรทองประเสริฐตัวนั้นราคาก็แรงพอๆกัน
ครับ
ลูก ของไอ้ปีกกินรีก็มีเหมือนกัน แต่เขาสวยแล้ว
เท่าไหร่ครับตอนนี้
ตัวนี้อยู่ที่500ค่ะ
นี่ต้นแม่ใช่ไหมครับต้นแม่ต้นนี้นะครับ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
สวยนะครับ
สวย
ตรงนั้นก็มีบอลอะไรครับด้านข้างบอลกระดาษใช่ไหมครับ
ใช่บอลกระดาษเพิ่งหัดเลี้ยงค่ะ <laughs> บอลกระดาษเพิ่งหัดเลี้ยงแล้วก็มีกวักโพเหลือง
ครับ
กวักด่างโพเหลืองหรือเปล่านี่แหละมันเพิ่งเลี้ยงเหมือนกันค่ะไม่มีอะไรเยอะก็มีแต่บ้านๆส่วนมากก็มีแต่บ้าน
ครับ ก็ประมาณนี้นะครับร้านของพี่ปูนะครับ
ๆค่ะ
แล้วก็ยังมีร้านชาตรงโน้นอีกนะครับใครที่มาก็
ร้านกาแฟ
ครับผมมาดื่มกาแฟนะครับแล้วก็ชมต้นไม้สวยๆได้นะครับเผื่อได้ติดไม้ติดมือไปสักต้นสองต้นนะครับผม
ใช่ ค่ะเอาไปสะสม
ครับ
ใช่เป็นไม้สะสมไม่ถึงกับว่าได้ไปขายแต่อนาคตไม่แน่เนาะอาจได้ทำแม่พันธุ์
ครับใช่ครับก็เราเริ่มจากความชอบก่อนเลยครับถ้าพอมีเยอะเราแบ่งได้ก็แบ่งใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ใช่ ค่ะ ใช่
ครับร้านนี้ก็เป็นด้านในร้านของพี่ปูนะครับเดี๋ยวให้พี่ปูพาชมนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับพี่ปู
ตัวนี้จะเป็นบอนไซ
บอนไซมะพร้าวใช่ไหมครับ
มะพร้าว <laughs> บอนไซมะพร้าว
โอ้หกหลงต้นนี้ทำไม
อันนี้มันคล้ายๆอะไรนะไอ มันก็ฮกหลงนะแต่ว่ามันเหมือนกับมาแล้วมันเหมือนจะมาขึ้นเหมือนอะไรเทพนรสิงห์อ่ะ
ใช่ครับ กระดูกเขียวนะ ครับผม
พี่ว่านะไม่รู้มันยังไงอ่ะ
แต่ผมว่า ฟอร์มตัวนี้สวยมากยังไม่เคยเจอฮกหลงที่สวยขนาดนี้เลยนะครับ
<laughs> สวยอยู่
อันนี้พูดจริงๆเลยพี่
ใช่ อันนี้มันเหมือนมันเพิ่งเพาะนะมันเพิ่งเพาะเนาะแต่ตัวนี้ก็จะเป็นอะไรนะเดนมาร์ก
ครับ อืมสีอยู่นี่น่าจะได้แดดแรงเนาะเลยแบบสีสวย
ใช่ จะเป็นเดนมาร์ก ใช่ใช่
นะครับ
จะเป็นเดนมาร์กสารพัดนึกตัวผู้อย่างสวยเลยค่ะ
เราเรื่องตัวผู้ อ่ะตรงนี้อากาศได้มากเลยนะเนี่ยครับ
ใช่สวยมาก
สวยสวยฮกหลง
ค่ะ ใช่ฮกลง
อันนี้สีเบญจรงค์
ใช่อันนี้มันเป็นสีเบญจรงค์เหมือนแรกๆมันจะออกสีเบญจรงค์เนาะแต่มาคือจังมาใบหลังกับจักจังได
นะ กลายเป็น กัดสีเป็นฮกหลง
ตั้งน้ำวานน่ะล่ะก็คือสับสน มันคือแบบฮกลงมันมีหลายอย่างเนาะ
เยอะ ครับใช่ผมว่าน่า
มันมี 7สายพันธุ์มันมี7อย่างนะมันสายพันธุ์เดียวแต่มันมี7อย่างแล้วคราวนี้มันเหมือนกับว่ามันคล้ายๆกัน
ครับ
มันแตกต่างกันนิดเดียวอันนี้ก็คือนางไหมตัวนี้
อืม นางไหมสวยมากครับ
นางไหม ออกสีสวยอันนี้จะเป็นกวนอูค่ะ
โอ้
อันนี้
งาคุณอู
มันเหมือนกับว่า มันอยู่แดดนี่
อ๋อผมลืมถามไปเลยดินพี่ใช้สูตรไหนครับผมหลายคนอยากรู้มากเลยมือใหม่
มือใหม่ใช่ไหมก็
ครับ
ผสมเป็นแบบเป็นพวกหมัก
หมัก
เหมือนใบอะไรอ่ะเนี่ยขยะแบบเนี้ย
อ๋อ
ค่ะขยะ
ใบกัมปูไหมครับใบมะขามไหม
ใบก้ามปูก็มีใบมะขามก็มีค่ะแต่ตัวนั้นเป็นแล้วเดี๋ยวพามาดูตัวนี้
อ่าไปดูดินกันดีกว่าครับ
ตัวเนี้ย
อ๋อมีใบก้ามปูมีใบมะขามใช่ไหมครับ
ก็จะมี ใช่ใช่ ตัวนี้เป็นปีแล้วจากขยะนั่นแหละจากขยะที่เรา
อ๋อหมักไว้ด้วย อืมปุ๋ยหมัก
เศษขยะที่เราใช้นี่ก็เพิ่งจะหมักตัวใหม่
อ๋อ
จะเป็นเศษใบไม้ที่เราตัดออกจากนู่นเนาะเป็นเหมือนกับว่าใบไม้ใบอะไรของเรามีอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ก็เอามาใส่
ดินหมักนะครับ
ใช่ อันนี้คือ
สวยฟอร์ม
<coughs> ถ้าปลูกเขาปลูกหลายจริงสินะถ้าเขาสิซื้อน่ะไม่ไหวหรอก
ใช่ไหมครับประหยัดนะพี่นะทำเองครับผม
น่ะใช่อันนี้คือประหยัด มาอีกนิดนึง ตัวนี้จะเป็นห้องโลงที่อันนี้ไม่ได้ผ่าหัวอันนี้แยกเลย
เบอร์กิน อ๋อแยกหนอครับ
ใช่แยกหน่อหมดเลยเพราะว่าทางเรามีเยอะ พี่ขายฟอร์มกอใหญ่ๆไปอ่ะประมาณ20ฟอร์มกอ
อ๋อราคาเท่าไหร่ครับแรงไหมครับฮกลง
ใหญ่ๆเลยนะ แรกๆพี่ขายแค่กระถางละ500นะฟอร์มเบ้อเร่อเลยนะ ค่ะคือแบบเราไม่รู้เนาะ
อ๋อครับ ครับ
มันก็เพิ่งมาแบบบ้านเราเพิ่งจะมาได้ประมาณ3 เดือนนี่หรือเปล่า
<laughs> ครับ
นั่นแหละ
อันนี้ไก่อะไรครับ
อันนี้ไก่ราชาค่ะ
มีลูกแบกยังครับไก่ราชาวดี
ไก่ราชาวดีพี่ขายหมดแล้วลูกมันใช่
อ๋ออันนี้ถามส่วนตัว
ค่ะแต่ว่ามีพาหัวอยู่เด้
<laughs> เพราะอยากเริ่มเก็บนะครับ ครับ
มีพาหัวกำลังขึ้นแบบนิดๆไอ้กำลังออกใบมีอยู่
เดี๋ยวรอแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ประมาณเท่าไหร่ครับจะได้เตรียมเงินไว้ประมาณเท่าไหร่ครับ
<laughs> ประมาณไม่ถึงเดือนก็พอนี่ได้แล้วค่ะประมาณไม่
ราคาครับราคา
ราคาเริ่มต้นอยู่ที่50 บาทพี่ทำขายเอง
โอ้โห
เพราะว่าพี่ไม่ได้รับมา
ผมจอง
<laughs> เพราะว่าพี่ไม่ได้รับพี่แบบเหมือนพี่ทำเองเนาะ
<laughs> ครับ อ๋อราคาก็เลยปล่อยได้ถูกครับผม
ใช่อันไหนทำเองก็จะขายถูกเหมือนพวกเนี้ยกรุงไกเซอร์เนี่ยกรุงไกเซอร์กรุงเดนมาร์กพี่จะขายแค่ถุงละ20 บาท
ไม้สามัญ
ใช่ไม้สามานใช่เป็นเหมือนกับว่าคือไอ้อะไรนะสาวน้อยปะแป้งพี่ก็ขายแค่ถุงละ20
ประจำบ้านครับ ครับ
บาท
โอ้โห
ไม่ขายแพงเพราะว่าเรามีเยอะเนี่ยแบบเนี้ย
ครับ รีบเลยนะครับเจอแหล่งดีแล้วนะครับชาวอำเภอบ้านกรวดนะครับ
<laughs> ใช่เดนมาร์กไกเซอร์สาวน้อยปะแป้งฮกหลงเป็นถุงจะขายถุง20 บาทเท่านั้นค่ะ
ครับ
ถ้าใครสนใจอยากไปปลูกไว้ที่บ้านก็มาได้เลยบางทีก็3 ถุง 50พุ่นเด้ <laughs> แถม
วันนี้น่าจะได้ติดมือหรือเปล่าครับผมว่าน่าจะได้มีติดมือนะครับ
<laughs> มีแถมเลยไม่แถม จ้าก็สวย
อย่างนี้แหละครับถ้าเราไม่ได้ออกจากบ้านเราก็ไม่รู้ว่าในอำเภอบ้านกรวดของเรามีอะไรดีบ้างนะครับเราก็ต้องออกมาเปิดหูเปิดตานะครับผม
ๆใช่ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวมีอีกฝั่งทางนี้เดี๋ยวพา
นะครับ อีกนะครับมีอีกตามไปเลยครับ
จ้ะ
อันนี้เมจิกหรือโคลอนครับ แบ็ค
ตัวนี้แบ็กเมจิกค่ะ
ครับ
พวกไอ
อยู่บ้านผมมีโคลอนเด้อถ้าอยากได้มาดูอีกฝั่งหนึ่งของบ้านนะครับมีรอบบ้านเลยนะครับใครที่มาชมนะครับ
มีรอบบ้านอันนี้โชว์ <laughs> อันนี้สถานะโชว์เฉยๆค่ะ
อันนี้ไว้โชว์นะครับ อันนี้นะครับผมก็มือใหม่เหมือนกันอันนี้คืออะไรครับยังไม่เคยเจอเลย
อันนั้นคือเพชรพิรุณค่ะ
อ๋อเพชรพิรุณนะครับ
ดูไปเหมือนกับทับทิมเม็ดใหญ่
ครับผม
แต่มันจะเป็นแบบข้างในมันจะขาวกว่า จะเรียกเพชรพิรุณ
อืม ครับ
อันนี้ก็จะเป็นไก่ราชาวดี
เดี๋ยวเรารอผ่าหัวนะครับราคาเบาแน่นอน 50 บาทนะครับ
<laughs> ราคา50 บาท
ผมเตรียมตัวแล้วนะครับเงินเดือนไม่น่าจะเหลือแล้วนะเดือนหน้า
<laughs> อันนี้พญาเสวตเดี๋ยวที่คนตามหากันเยอะเลย
ครับอันนี้เยอะนะครับ แต่ว่าถ้าเขาเป็นฟอร์มกอแล้วจะสวยนะครับใบเล็กแต่ว่าเน้นที่ฟอร์มกอนะครับ
ใช่ ใช่ใช่ ค่ะอันนี้ก็ น่าจะฮกหลงเนาะ
ครับ
น่าจะฮกหลงเนาะ
ฮกหลงบ้านนี้สวยจริงๆนะครับยังไม่เคยเจอแบบใบหนาใบ
ใช่มันแดงดี
ต้ นแข็งมากเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไม้สามัญบัวแดง <laughs>
ก็มี ใช่ มีก็ประมาณนี้แหละค่ะก็แบบบ้านๆเนาะ
ครับผม
จะเป็นเทพหน่อยก็จะเป็นแค่เบบีแค่นั้น
ครับเพราะเพิ่งเริ่มสะสมเหมือนกันครับผม
ใช่ใช่เพราะเพิ่งเริ่มสะสมแต่จะเป็นพวกแดงวัว ช้างเผือกใบบัว
ครับ
เป็น
กลุ่มไกเซอร์
ใช่พวกนี้เราจะมีเยอะฮกหลงพวก
ฮกหลง ครับ
อะไรนะอีเหนา
อีเหนา ครับ
ใช่แต่ที่นี่มีอีเหนาเผือกอยู่นะคะแต่ขายหมดแล้วเหลือต้นเดียวต้นแม่ใช่อีเหนาเผือกคือขาวเลยนะ
อ๋อ <laughs> ครับกำลังถามหานะครับ
ใช่แต่อีเหนาบุษบาเราจะไม่มีอีเหนาบุษบามันจะสีชมพู
ครับผม
เราจะไม่มีตรงนั้นนะคะ
ครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวก็มาครับ <laughs> เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาครับ
เนาะ <laughs> ก็ ใครสนใจแบบต้นเล็กๆน้อยๆแบบบอนบ้านก็ที่เรามีพอแบ่งใช่ใช่ใช่
ราคาไปต่อได้นะครับ
มีแบ่ง
สำหรับพ่อค้าแม่ค้าหรือว่ามือใหม่นะครับที่อยากเริ่มเลี้ยง
ใช่มือใหม่
เหมาะมากเลยนะครับ
บางคนก็ไม่กล้าซื้อราคาสูงก็เอามาเอาแบบ20-30ไปก็ได้เอาใช่ไปหาเลี้ยงก่อน
ใช่ครับ หัดเลี้ยงก่อนนะพี่เนาะไปหัดผ่าหัวก็ถ้าตายก็ไม่เสียดายใช่ครับ
ใช่ใช่ หัดผ่าหัวแต่ว่าพูดถึงนะพวกนี้มันผ่าหัวแบบมันขึ้นเร็ว มันก็บอลเนาะ
ครับต้นบอน
มันบอลเนาะ มันบอลบ้านด้วยมันยิ่งนี่เร็วมันยิ่งขึ้นเร็ว
ครับ
แต่ถ้าบอลเทพนี่ก็จะมีเน่ามีเละบ้างใช่ใช่เราต้องรู้วิธี
เอาใจยากนิดนึงครับตามราคาเขาเลยครับ
ใช่เราต้องรู้วิธีแต่พวกนี้ไม่ต้องแช่เลยนะไม่ต้องแช่ปูนไม่ต้องแช่น้ำยาเลยนะ
แล้วหน้าหนาวนี่มีปัญหายุบบ้างไหมครับหน้าหนาว
วางขึ้นเลย พูดถึงหน้าหนาวมีปัญหายุบไหม พี่ ที่เลี้ยงเคยเลี้ยงมา30 ปีเนาะพี่ก็ไม่รู้สึกว่ามันยุบนะเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันยุบหรือไม่ยุบ
อ๋อครับ
แถมไม่ได้ใส่น้ำไม่ได้ไว้ดีขนาดนี้ด้วยนะ
ครับ ครับผม
ค่ะแต่เนี่ยเพิ่งจะมามีบอลเทพพี่ก็เลยเหมือนก็ต้องทำตู้กลัวมันเหมือนราคาแพงๆกลัวมันจะยุบกลัวมันจะหาย
อ๋อเริ่มใช่ครับ ครับ ครับผม
ใช่ <laughs> นั่นแหละแต่พูดถึงปัญหาการยุบก็น่าจะประมาณ 20% แหละบางสายพันธุ์
ครับผม ครับ
ใช่ ศึกษาเอาเนาะ
มันก็อาจจะชะงักแล้วเนาะผมก็เพิ่งเรียนเหมือนกันแหละแต่ก็เหมือนรู้นะ
ใช่ใช่
<laughs> ไม่ได้รู้นะ ครับผม
ใช่แต่เขาบอกว่าถ้าหน้าหนาวอ่ะมันจะไม่ขึ้นใบไม่ขึ้นไรมันจะลงหัวใช่มันจะลงหัวแล้วมันจะลงหัวมันเหมือนกับพวกมันพวกเผือกเราแหละ
ครับก็ชะงักใช่ไหมครับใช่ครับ ครับผม
แต่ เคล็ดลับเหมือนกับว่าถ้าอยากให้มีหัวเร็วอ่ะเขาบอกว่าให้ใส่ปุ๋ยมัน
อ๋อปุ๋ยมันที่ลงหัว
ที่สูตร ใช่ท
บำรุงหัวใช่ไหมครับ
ี่สูตรหลังเยอะๆนะคะ
อ๋อ
00 60
อ๋อครับ
มีหัวแน่นอนใครสายผ่า <laughs> ใครสายผ่า
ครับสุดท้ายนี้นะครับก็อยากให้พี่ปูนะครับได้ฝากนะครับว่ามาที่นี่มีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ช่องทางการติดต่อพี่ปูครับผมว่าจะมายังไงบ้างครับผม
ค่ะก็มาที่นี่ก็จะเป็นร้านกาแฟ chutikan ชากัญเนาะ เป็น
ตั้งอยู่ที่ไหนครับตั้งอยู่ที่ไหน
ตั้งอยู่ที่บ้านสายตีสีเหนือตำบลบึงเจริญค่ะก็ตรงข้ามกับทางเข้าเขื่อนเมคาเนาะปกติคนก็จะรู้จักเขื่อนเมคาอยู่แล้วค่ะก็ตรงข้ามกันลงมาประมาณ1 กิโลเมตรก็ถึงร้านเราแล้วค่ะ มาก็จะมีกาแฟที่มีส่วนผสมของกัญชา นิดๆค่ะแล้วก็จะมีให้มีบอนสีให้ดูด้วยมาก็ไม่เสียเที่ยวค่ะ
ครับ ครับผม
ค่ะช่องทางการติดต่อก็จะเป็นเฟซทางร้านเลยค่ะ chutikan ชากัญแล้วก็ปูนิ่มค่ะ
PUNIM นะครับใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่อันนั้นคือเฟซพี่โดยตรงค่ะก็จะมีเฟซร้านและเฟซพี่เบอร์โทรก็ 084-9600874 ค่ะ
ครับเดี๋ยวเราจะขึ้นด้านล่างให้เลยนะครับช่องทางการติดต่อนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณพี่ปูมากเลยนะครับที่ได้ให้ความอนุเคราะห์นะครับผมที่พาเที่ยวนะครับถ้าเราไม่ได้ออกมาจากบ้านเราก็ไม่รู้นะครับว่าในบ้านกวดมีของดีอะไรบ้างนะครับ
ค่ะขอบคุณเช่นกันนะ
แล้วก็ฝากไว้เลยนะครับบอนสีครับกำลังกระแสมาแรงรีบนะครับร้านนี้ราคาดีที่สุดแล้วนะครับที่ผมเคยซื้อมานะครับ
ค่ะ <laughs> บ้านๆนะ
ครับ ครับ
ราคาบ้านๆ
ครับเดี๋ยวเราก็จะไปที่ไหนกันต่อก็รอติดตามนะครับผม
ค่ะขอบคุณทางเพจมากๆเลยค่ะค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ ครับขอบคุณครับ